พิธีซุปบักแตงขัวงาพี่น้องอืมขัวงาก่อน ต้องใส่งานำเด้มันค่อยหอม ขัวพอดีพอดีขัวงาก็ได้ ขั้นตอนต่อไป ขัวงาเหลืองๆเลยพี่น้องห้ามให้มันไหม้ขัวพอดีคันไหม้มันสิขม ขัวบักพริกซุปบักแตงพี่น้อง ขัวพริกซุปบักแตงแล้วก็มาขัวงาตำงาพี่น้องตำงา อันนี้ก็ตำงาได้บัด ขัวพอเหลืองๆนี่งาก็ได้ อืม ขั้นตอนต่อไปก็ คั่นบักแตงตอนต่อมาเราก็มาป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทู มาป่นปลาทูก่อน ตำปลาทูให้มันแหลกปลาอิหยังก็ได้พี่น้องปลาดุกปลาเข็งปลาหยังเราป่นก็ได้ อืม ป่นเพื่อไปใส่ซุปบักแตงล่ะพี่น้อง อืม มีปลาดุกก็ป่นปลาดุก มีตัวหนึ่งก็ได้บ่ แต่ว่ามันต้องใส่ป่นปลามันค่อยแซ่บ อืม ป่นปลาปกตินี่แหละพี่น้องอืม ก็น้ำต้มปลาแดกมาใส่พี่น้อง ต้มปลาแดกใส่ ข้าว เอาผู้ใดป่นส่ำใดมักน้อยมักหลายใส่ใส่ ใส่นั่นเติบ ใส่เติบหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง ใส่เติบหนึ่งป่นปลา ป่นปลาไปเทใส่ซุปบักแตงเด้อบัด ต่อไปก็เทป่นลงพี่น้องเทป่นเทงาลง อืม เทป่นเทงาลง มักแซ่บหลายมักเผ็ดหลายเอาที่สบายใจ เทงาลงก็คือ เอาคั่นได้แบบพี่น้องเอาช้อนนะพี่น้อง ช้อนคน แต่ว่าผมใส่มือพี่น้องช้อนมันบ่ถนัดมือใส่ถุงยางพี่น้องคั้นพี่น้อง ซาว ซาวให้มันเข้ากันพี่น้องให้งาให้บักแตงกับป่นปลาทูมันเข้ากัน นี่เพิ่นเอิ้นซุปบักแตงพี่น้อง มันสิแซ่บผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกิน แต่ว่าขั้นตอนมันก็สิ อยากนั่นแหน่ คันผู้ขี้คร้านก็ยากลางคนก็ป่นกินกับโลดนี่แต่คันอยากแซ่บก็เฮ็ดจั่งซี้ อืมนี่เพิ่นเอิ้นซุปบักแตงนะพี่น้อง แค่นี้ก็เข้ากันแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นซุปบักแตงแล้วครับ มันสิความแซ่บมันสิอยู่นำงาพี่น้องอืม ความแซ่บสิอยู่นำงากับป่นปลาทูกับป่นปลาล่ะพี่น้อง คันบ่ใส่งามันก็สิบ่แซ่บปานใดใส่งามันก็สิแซ่บหอมนะพี่น้องนี่ แค่นี้ก็เป็นซุปบักแตงสำเร็จสำหรับ ผู้อยากเฮ็ดซุปบักแตงกิน อืม เอาส่ำนี้ล่ะครับฝากกดติดตามด้วยครับคุณพี่น้องหลังจากที่เราซุปแล้ว ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ซุปบักแตง อืม ผักพี่น้องผักกาดหินผักหอมผู้ใดมักแบบใดก็มักเอาแบบนั้นอืม แซ่บ ขั้นตอนแรก ฝานบักแตงมีดสองคมฝานบางๆฝานกะว่าบ่ต้องให้มันยาวฝานครึ่ง ฝานบางๆฝานไปเรื่อยจนว่าฮอดแกน ในมันบ่เอาอืม ฝาน คนหลายก็ฝานหลายหน่วยสี่หน่วย เฮียนหนึ่งก็อิ่มแล้วพี่น้องสี่หน่วย ฝานให้มันเหลือใจบักแตงส่ำนี้พี่น้อง แล้วเราก็ไปนั่นล่ะ ก็ ตำป่นปลาทู ป่นปลาทูป่นปลาดุกก็ได้อืมมักนัวใส่ชูรสหลายๆ นั่นล่ะ ป่นแล้วก็ เราก็ เท ตำงาใส่พี่น้องตำงาใส่แล้วเราก็ได้มากินเลย ประมาณนี้พี่น้อง ซุปบักแตงบ่มีหยังหลาย พี่น้อง เราก็มาคุยกินจั่งซี้เลย มันสิแซ่บพี่น้องมันสิแซ่บ อืม ตามด้วยหัวหอมพี่น้อง แซ่บอืม เพราะน้ำมันสินัวพี่น้อง นัวงา อืมแซ่บครับอ้าวส่ำนี้ครับฝากกดติดตามนะครับ